First blood. First blood.
ก่อนที่จะไปรับชมฮะ ท่านใดที่มองหาเว็บเล่นเกมที่ได้ตังค์จริงๆอยู่ ผมขอแนะนำเว็บเว็บนี้เลย เว็บ นาซ่า ห้าห้า ครับผม เล่นง่ายแตกไวมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม หรือท่านใดที่ไม่มีเวลาที่จะเล่นนะฮะ สามารถสร้างรายได้ผ่านเว็บเว็บนี้ได้เลยนะฮะ เพียงแค่สมัครเป็นสมาชิกนะฮะผม และกดไปที่ลิงก์รับทรัพย์ฮะ Copy ลิงก์ตัวนี้เลยนะครับผมนะ แล้วส่งให้เพื่อนๆ หรือจะกดแชร์ลิงก์ผ่านสื่อต่างๆ ก็ได้เช่นกันนะครับ เมื่อเพื่อนๆ หรือคนอื่นๆ สมัครเล่นเกมที่ลิงก์ของเรานะครับผมนะ ไม่ไม่ว่าเพื่อนอื่นๆ จะเล่นได้มากน้อยแค่ไหนฮะ ทุกยอดการเล่นของเพื่อนจะกลายเป็นเงินเข้ากระเป๋าเราทันทีนะครับผมสำหรับการสร้างรายได้เว็บเว็บนี้นะครับผม ก็ไปเล่นกันเลยนะครับผม ก็จะหมุนสัก สองสาม ครั้งนะครับผมนะ Let's go ไปดูหน้าเกมกันเลย ครั้งแรกก็สี่สิบ เครดิตไปฮะหนึ่งครั้งยังไม่ออกฮะ หมุนไปอีกหนึ่งครั้งฮะ ยังไม่ออกฮะ ครั้งที่สามครับมาไหมฮะ ครั้งที่สามโอ้โหมาครับผม แตกครับผม สี่ร้อยครับผมฮะ แตก สี่ร้อย เลยนะฮะ หมุนไปอีกหนึ่งครั้ง สี่สิบ เครดิตฮะ ดูบอกว่าจะมาไหมฮะ ปึ๊บ ไม่มาครับผม ครั้งที่สองฮะ ไม่มาอีกเช่นเคยฮะ เอาอะไรเนี่ย ครั้งที่สามฮะ โอ้โห มาครับ แปดสิบ ครับผม ได้มา แปดสิบ เลยนี่ครับผม ครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมอีกแล้วเช่นเคยกีน้อยนะครับ
Join the battle.
อัปเดต การตั้งค่าต่างประเทศอีกแล้วเช่นเคยครับ Android และ
Be the legend. Join the battle.
iOS นะครับผมสามารถใช้การตั้งค่านี้ได้ทุกยี่ห้อทุกรุ่นเลยนะครับผม
Be the legend.
ในส่วนของการตั้งค่านี้นะครับผมพร้อม
Join the battle.
ดีพี ไอ นะฮะ ไปดูในส่วนของการ ตั้งค่ากันเลยครับ
Be the legend.
ไปที่ฟันเฟืองตั้งค่าด้านบนครับผม และไปที่การตอบสนองครับ ปรับมองรอบๆเป็น เก้าสิบ ครับผม กล้อง Red Dot เก้าสิบเจ็ด ครับ scope สอง แปดสิบ ครับผม scope สี่ แปดสิบสอง ครับ scope เอ ดับเบิลยู เอ็ม ครับ ปรับเป็น เจ็ดสิบห้า เลยนะครับ มุมมองอิสระ สี่สิบห้า ครับผม ปรับประมาณนี้นะ ในส่วนของ ดี พี ไอ นะครับผม ปรับเป็น แปดร้อยเก้าสิบเก้า นะครับผม ในส่วนของ ดี พี ไอ นะครับผมนะ ลองไปปรับลองไปใช้ดูนะในส่วนของดี
ครับผมเราอยู่ในเว็บเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ครับผมนะ
พีไอนะครับก็เป็น
เครดิตอยู่ที่ ห้าพันสองร้อยหกสิบห้า เครดิตนะครับผมนะ โดยผมจะทำการสุ่มเหมือนเดิมนะฮะ ไปที่เลื่อนลงไปข้างล่างที่สล็อตเหมือนเดิมฮะ กดไปที่สล็อตนะฮะ อ่ะ ผมว่าสุ่มสล็อตเนี่ยน่าจะแตกเยอะมากฮะ เดี๋ยวสุ่มไปที่สล็อตเหมือนเดิมฮะ แล้วไปที่ พี จี เหมือนเดิมนะครับผม น่าจะจะเป็นเกมใหม่ครับผม ซึ่งผมว่าแตกน่าจะแตกอ่ะ เออ เดี๋ยวผมกดไปที่ พี จี เลยนะครับ กดไปที่ พี จี เลื่อนลงมานะครับผมนะ เลื่อนลงมาเสร็จนี้ครับผม เลื่อนลงมาก่อนนะ เลื่อนลงมา อ่า เลื่อนลงมาอีกครับผมแล้วเนี่ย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 มุมขวามือเห็นไหมครับผมนะนะเกมนี้เลยเห็นไหมครับคนดูเห็นไหม อ่ะเกมนี้ฮะแล้วกดเข้าไปฮะ อ่ากดเข้าไปหนึ่งครั้งเลยเนี่ยเดี๋ยวรออ่าดาวน์โหลดนิดนึงฮะ เดี๋ยวรอเสร็จนะฮะโหลดเสร็จปุ๊บก็กดเริ่มต้นไปนี่ครับผมอ่าเพื่อไม่การรอช้าเลยฮะ อ่าเครดิตอยู่ที่ห้าสองหกห้านะครับผมทำการเล่นไปแล้วนิดนึงนะฮะอ่ะโดยเครดิตเนี่ยผมเราจะสามารถกดเพิ่มอ่าที่เครื่องหมายบวกนะครับผมถ้าจะกดเพิ่มกดอ่าลดเครดิตก็เครื่องหมายลดนะฮะแต่เราสามารถนะครับผม ลดเครดิตจนถึงหนึ่งเครดิตได้นะครับผมนะเราสามารถแบบอ่าเครดิตถ้าเรามีงบน้อยเราก็สามารถเล่นได้เออมีหนึ่งเครดิตก็คือหนึ่งบาทก็สามารถเล่นได้นะครับผมนะโดยผมจะทำการสุ่มแค่สี่สิบเครดิตนะครับผมเพราะว่าผมรู้สึกว่าสี่สิบเครดิตแตกเยอะนะครับผมคลิปอ่าอ่าตอนที่ผมสุ่มไปแต่ก่อนก็รู้สึกว่าแตกไปเยอะนะครับผมแต่ว่าตอนนี้จะไม่รู้ว่าแตกเท่าไหร่นะเดี๋ยวผมทำการแบบ กดบวกขึ้นไปประมาณสี่สิบก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะเอาเลยเลยฮะเดี๋ยวกดลงมาอ่ะสี่สิบฮะผมต้องทำการสุ่มนะกดตัวสำหรับการสุ่มกดตรงนี้เลยนะครับผมนะตรงเป็นรูปอ่าวงกลมหมุนหมุนหมุนอยู่ตรงนี้แหละอ่ะก็กดเข้าไป เนี่ยกดเข้าไปเรื่อยๆนะครับผมนะอ่ะผมก็ทำการสุ่มไปเรื่อยๆเลยนะครับผมนะอ่ะสุ่มไปเลยฮะกดไป ครั้งแรกมาไหม เอาครั้งแรกก็มาเลยครับแต่ว่ามาแค่ยี่สิบนะครับผมอ่ายี่สิบได้แค่ยี่สิบเองฮะโอ้โหก็ขาดทุนไปยี่สิบนะฮะอ่ะ สุ่มต่อครั้งต่อไปเลยนี่ครับผมนะเพื่อไม่ให้การเสียเวลาลงเวลาฮะ ปึ๊บโอ้โหไม่ออกครับเสียไปเลยฮะสี่สิบเครดิต ปึ๊บ อุ้ยมาเว้ยแต่ว่าได้แปดโอ้โหได้แปดเครดิตอ่ะเอ้ยนี่ ยี่สิบสี่สามสิบโอ้โหถือว่า เอ้ยถือว่าได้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  ได้อยู่ได้อยู่แต่ว่าเครดิตผมลดนะเออสุ่มไปเรื่อยเลยนะครับเอาแตกอีกอันนี้ร้อยเก้าสิบครับก็คือได้ทุนมาเลยนะครับผมนะเออ เออนี่แตกอีกครับ อ่าถ้าผมก็จะทำการสุ่มแบบเร็วๆเลยนะครับเดี๋ยวมันจะนานฮะไป ครับผมอ่ะสุ่มไปสุ่มมาเครดิตผมก็เหลืออยู่ประมาณนี้สี่แปดเก้าสามอ่ะสี่พันแปดนะครับผมเอ้า เฮ้ยอันนี้อะไรวะ อันนี้โอ้แตกแค่แปดเครดิตอ่ะโอ้ โอ้โหได้แค่แปดน่ะ โอ้คือเอ้าอันนี้คืออะไรครับ ชนะรางวัลเหรอ การหมุนฟรีฮะได้หมุนฟรีแบบเมื่อกี้อีกแล้วตัวคูณทั้งหมดเพิ่มขึ้นเฮ้ย หมุนฟรีสิบครั้งเลยที่เราไม่เสียเครดิตสักบาทนะผมเออเราไม่เสียตังค์สักบาทฮะหมุนฟรีสิบครั้งก็ผม ไม่รู้ว่าจะเกลือไหมครับสิบครั้งโอ้โหแปดแล้วเดี๋ยวเหลือเจ็ดครั้งเอามาครับเก้าสิบบาทฮะ ยังไงฮะมีสิทธิ์มีสิทธิ์มีสิทธิ์ทุนคืนฮะ เฮ้ยแตกบ่อยอยู่นะเนี่ยเฮ้ยมันเหลือห้าครั้ง ห้าครั้ง ไม่มาฮะสี่ เหลือสี่แล้วมาเถอะโอ้โหยี่สิบสี่เครดิตโอ้ เอ้าอันนี้อันนี้อันนี้เบิ้ลมีเบิ้ลมีเบิ้ลโอ้โหมันคล้ายๆเกมผลไม้อ่ะเออมันจะตกลงมาเบิ้ลอ่ะเฮ้ยร้อยแปดสิบแล้ว เฮ้ยสองร้อยหกสิบสี่เฮ้ยอีกนิดเดียวก็คืนทุน โอ้โหอีกนิดเดียวก็คืนทุนแล้ว นี่ไงนี่ไงคืนทุนปะล่ะเอออันนี้ได้กำไรมาด้วย และได้กำไรมาด้วยหรือ เฮ้ยเฮ้ยแปดร้อย เกินไปเป้าเฮ้ยเหลือครั้งสุดท้ายอุ้ยอันนี้แตกแบบรัวๆเฮ้ยพันสาม หกร้อยโหเป็นเท่าไหร่แล้วเนี่ย เฮ้ยเครดิตขึ้นขึ้นขึ้นเร็วมากอะเครดิตขึ้นจะหมื่นแล้วเหรอ เฮ้ย ตังในเครดิตเราทำไมขึ้นเยอะจังเลย เฮ้ยไม่ใช่แล้วหนึ่งหน่วยสิบหน่วยสิบร้อยพันหกพัน เฮ้ย เดี๋ยวเอ้า ได้มาเท่าไหร่หมื่นเลยเหรอหน่วยสิบร้อยพัน เดี๋ยวผมขอนับโอ้ยหมื่นจริงว่ะ หนึ่งหมื่นเอ้ยเอ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว มันจะหมื่นจริงเหรอไม่ใช่แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหยุดหยุดหยุดเถอะ เฮ้ยหยุดเถอะหยุดเถอะ โอ้โหหนึ่งหมื่นสอง ร้อยเก้าสิบ รางวัลก้อนโต อ่าระดับซูเปอร์เหรอเอามีอีกเหรอเนี่ยโอ้โหครั้งสุดท้ายมีครั้งสุดท้าย ตกลงมา นี่ไงสามร้อย สามร้อย โอ้โหคนโคตรแตกอะแตกโคตรแบบไม่รู้ว่าจะโอ้โหแตกอีกแล้วโอ้โห ดูยอดเครดิตนะสังเกตที่ยอดเครดิตของผมนะฮะ โอ้โห และฝั่งขวามือข้างล่างครับผมจะเห็นแบบว่าผมแบบแตกมาเท่าไหร่แล้วอันนี้หมื่นห้าแล้วนะรวมๆแล้วแตกมาหมื่นห้าแล้ว โอ้โหยังแตกอีกรวมๆเท่าไหร่ได้เท่าไหร่แปดร้อยเก้าร้อยหนึ่งพัน หนึ่งพันหนึ่งพันเท่าไหร่วะ สองพัน สองพันแล้วสามพัน สามพันแล้ว สี่พันสี่พันหก ร้อยสามสิบแปด เฮ้ยเกินไปเป้า รางวัล รวมเหรอรางวัลรวม หมื่นห้า สองร้อยแปดสิบสองอ่ะได้มาฮะ เฮ้ย เกินไป เฮ้ย เออก็สำหรับใครที่อยากเล่นเนี่ยลิงก์อยู่ล่างคลิปเนี่ยต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำเนี่ยครับผมนะอ่ะก็ลิงก์อยู่ล่างคลิปหรือใต้คอมเมนต์เลยนะครับหรือจะ search เข้าไปว่า นาซ่า ห้าห้านะฮะอ่ะก็ขอตัวไปถอนตังก่อนละกันนะครับผมนะไปก่อนฮะเจอกันนะครับผมไปชมคลิปต่อกันเลยนะครับผม
First blood.
First blood.